สวัสดีจ้าพี่น้อง พบกับช่องน้องดาพาแซ่บอีกแล้วจ้า มื้อนี้คุณแม่กับน้องดาสิพามาประดับดอกไม้บักเบงเด้อพี่น้อง มาชมบักเบงแล้วก็ อันนี้คุณแม่เฮ็ดบักเบงน้อยพี่น้อง สามจีบ ขึ้นฮ้านพระ แล้วก็บูชาปู่หน้าบ้านจ้า เอาดอกพุดใส่พี่น้อง บักเบง นี่ค่ะ เสร็จแล้ว นี่ก็จะตั้งเรียงไว้นี่ก่อนเนาะพี่น้อง แม่เฮ็ดสามคู่ น้ำก็มาไหว้ อั่งเปา แต่งของไหว้ปู่เฮาเนาะพี่น้อง นี่ก็ขนม ขนมก็ไปไหว้ปู่ ใส่ดอกไม้ธูปเทียน แต่งขันห้าก่อนพี่น้อง แต่งขันห้าไปไหว้ปู่หน้าบ้าน เทียนใส่พี่น้อง แล้วก็เอาธูปใส่ มาเบิ่งกระทงน้องดา บรรยากาศกระทง อันนี้กระทงน้องดาพี่น้อง พี่น้องว่างามบ่ น้องดาเพิ่นไปเอาดอกอันพุดจีบมาใส่พี่น้อง หอมหอม ทางบ้านเฮาก็เอิ้นว่าดอกกลางของเนาะพี่น้อง งามคักนี่ หอมก็หอม ฝีมือเพิ่นก็งามงามตั่วล่ะพี่น้อง
ต้องใส่ไฟโดนๆแม่
มาเบิ่งน้องพลจูดบั้งไฟ เอา โอ้ย โอ้ย ถวายปู่กับย่า ยกขึ้นตั่วลูก นี่เฮาก็บูชาถวายปู่เฮาก่อนเนาะพี่น้อง มื้อแลงเฮาค่อยเอาลงไป
ถ้ามันดับก็เอาถิ่มของอยู่
ลงน้ำของพี่น้อง
มัน
นี่คือเครื่องถวายคุณแม่ ถวายเท่าที่มีเด้อพี่น้อง คุณแม่ก็
เอาอันนี้ใส่ไฟให้
เฮ็ดตามแฮงคุณแม่เด้อจ้าพี่น้อง นี่ค่ะ ถวายปู่ๆ
ต้องใส่ไฟนาน
พญานาคอยู่บ้านเฮา แล้วก็ตอนเย็นก็ถวายเจ้าแม่คงคาอยู่แม่น้ำของเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็ถวายเจ้าถิ่นเจ้าฐานเจ้าเฮือนเจ้าซานแม่ธรณีเฮาก่อนพี่น้อง นี่ค่ะ นี่ค่ะ
ออกไปห่างๆกันเลย
น้องดาก็เล่นบั้งไฟให้ปู่พี่น้อง เดี๋ยวคุณแม่ก็จะถ่าย โอ้ย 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 สวย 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 นี่ก็คือบ้านคุณแม่เด้อพี่น้อง บ้านคุณแม่ก็ยังบ่แล้วค่ะพี่น้องนี่ คุณแม่ก็บ่ได้เป็นคนมีเงินหยังดอกค่ะพี่น้อง มีส่ำนี้ล่ะจ้ะ ภูมิใจในสิ่งที่เฮามีเนาะพี่น้อง
พอมันดาวก็เอาหิม
มีส่ำใดเฮาก็ดีใจส่ำนั้นค่ะ บ้านคุณแม่ก็ส่ำนี้เด้อจ้าบ่ได้เป็นคนมีเงินอิหยังดอกค่ะ นี่ค่ะ บ้านคุณแม่ก็ยังบ่แล้ว นี่ค่ะ
ลูกมาแล้ว
ขอสามตัวตรงน้ำมัน อันนี้ น้ำปูน้ำยา แต่ว่าคุณแม่มีอันนี้ให้พี่น้องเบิ่งอยู่นี่ มีอัน ดอกอันนี้พี่น้อง ต้นอันนี้มันเพิ่นออกดอกพี่น้องนี่ คุณแม่คุณพี่น้องเบิ่งเอาเด้อนี่ว่าเห็นเลขตัวใดค่ะ พี่น้อง นี่ค่ะ ผู้ใดมีโชคมีลาภก็เบิ่งเอาเด้อค่ะนี่ นี่จ้ะ เลขเพิ่นสิขึ้นอยู่นี่ค่ะนี่ นี่ค่ะ เลขยี่ดอกเพิ่นนี่ค่ะ พี่น้อง เบิ่งเอาเด้อค่ะ คุณแม่ว่าเลขสามตัวตรงพุ่นนี่นี่ค่ะ พี่น้องนี่ นี่ค่ะ พี่น้องเบิ่งเอาเด้อ นี่ค่ะ ขอให้พี่น้องโชคดีเด้อพี่น้อง นี่ค่ะ ทางนี้จะชัด พี่น้องเบิ่งเอาเด้อโศกไผโศกมันเด้อพี่น้อง นี่ค่ะเฮงเฮงรวยรวยเด้อพี่น้อง
ห่างๆกัน เนี่ยอันนี้มันแห้งมากเลยเนี่ยนะเนี่ยมันทำให้อันนี้ไหมได้ด้วย
นี่ค่ะ
เนี่ยไหมได้ด้วย เนี่ยสีขาวเลย
ธูปเขาก็เป็นเลขต่างๆแล้วพี่น้องนี่ ธูปเขาก็เป็นตัวเลขต่างๆแล้วพี่น้อง อันนี้เป็นเลขหยังนี่พี่น้อง อันนี้ก็เป็นเลข นี่ก็เป็นเลขพี่น้อง เบิ่งเอาเด้อ
เอาออก
คุณแม่บ่สามารถเว้า ได้ว่าตัวใดเป็นตัวใดพี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งเอา ขอให้พี่น้องโชคดี ร่ำรวยเงินทอง อย่าเจ็บอย่าจนเด้อพี่น้อง อย่าเจ็บอย่าจนเฮงเฮงรวยรวยกันทุกคนจ้า คุณแม่ก็มีส่ำนี้เด้อจ้า ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามรับชมน้องดาพาแซ่บเด้อจ้า สวัสดีจ้า
พอกัน